จ้าพี่น้อง งามงามหมู่นี่ เอาเลยจ้า
แต่อยากหัวแท้ <laughs> แขกนี่เนี่ย ข่อยมาช่วงนี้เด้เนี่ย เนี่ย มาช่วงเนี่ย ข่อยมาเบิ่งโพนเนี่ย ข่อยเบิ่งแต่โพน
อัน เก็บมาให้พี่น้อง มีแต่กี มีแต่กีงามๆ จ้า เก็บเห็ดข้าว สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาเก็บเห็ดคือเก่าละจ้า พ้อแล้วละจ้านี่ เห็ดออกบ่เป็นหมู่พี่น้อง พี่น้อง เฮาก็มาพ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้องเฮา โอ้ย เห็ดถืกฝนพี่น้อง เห็ดถืกฝนเลย โอ้ย แล้วพี่น้อง เทื่อละดอกสองดอก เห็ดบ่ออกหลาย ออกกับฮากไม้ นี่จ้า มันก็ได้หลายเติบแล้วจ้า ออกแล้วพี่น้อง เออ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดบ่ออกเป็นหมู่
แล้วก็เป็นหมู่กันนี่ตัว ป๊าด เต็มตาแล้ว เจ้าผู้เดียวติเนี่ย
แม่น
พี่แขกอีกเต็มตาพอดี
มันๆ พี่น้อง ลุ้นไปนำกันมื้อนี้สิเต็มตาบ่ เออ เห็ดถืกฝนพี่น้องเอ้ย บ่งาม ก็ได้เครื่องตาแล้วล่ะ พ้ออีกแล้ว เทื่อละดอกสองดอก นี่พี่น้อง งามก็งามนี่ กำลังออกนี่ จุนี่ สวยๆ งามๆ ลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ พุ่น เอฟซีมากับเอฟซีอีกได้เต็มตา นี่พี่น้องอีกสองจุบักงาม เอาคุณตามาจิ้มแน่เร็ว นี่พี่น้องงามๆ เลย จ้าพี่น้อง งามๆ หมู่นี่ เอาเลยจ้า
แต่อยากหัวแท้ แขก นี่เนี่ย ข่อยมาช่วงนี้เด้เนี่ย เนี่ย มาช่วงเนี่ย ข่อยมาเบิ่งโพนเนี่ย ข่อยเบิ่งแต่โพน
อัน มันเห็นยากอีหลีตัว งามๆ จ้า
เดี๋ยวใส่ก่อน
พี่น้อง โอ้ย ตาแขกเราก็ได้มาหลายจ้า
โล
เต็มตาเลยพี่น้อง แต่พี่น้องลุ้นไปนำกันบัดนี้ พี่น้องจ้า มาพ้ออีกแล้ว มีแต่กีจ้า มีแต่กี พู้นหมู่เพิ่นเก็บเอา เก็บมาให้พี่น้อง มีแต่กี มีแต่กีงามๆ จ้า เก็บเห็ดฟ้าว หมู่นี้กำลังขึ้นใหม่พี่น้อง เห็ด หาตัวก่อนพี่น้อง พี่น้องมาพ้ออีกแล้ว หมู่หนึ่งงาม สวยๆ เลยจ้า คนก็หลายเด้อพี่น้อง เอาเสียมบ่ มีเสียมอยู่
บ่ มีฮากไม้
อ๋อ ติดฮากไม้พี่น้อง
ติดฮากไม้
จ้า พี่น้อง เอาจับมาใส่ นี่เด็กกีหนึ่ง
เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เก็บอันนั้นก่อน
มาจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งอีกหมู่หนึ่งมานี่ เห็ดถืกฝน เห็ดกำลังอันโผล่พี่น้อง เขาเจ้ากลับบ้านเบิด หมู่หนึ่งได้วังหันนี่แต่กี้งามๆ เก็บผู้เดียวบ่ได้งามพี่น้อง
มันฮากไม้หลายเดือนเก็บบ่ได้
เออ
ได้แล้ว
นี่ คนย่างเหยียบ คันเขาบ่เหยียบขาวก็บ่เห็นดอกพี่น้อง เขาย่างเหยียบหัก
ใต้ ใต้
อยู่นิ่งบ่ได้เด้อพี่น้อง ยุง
ฮากไม้หลาย
ยุงหลาย เออ เอาใส่ตาจ้ะ นี่ตะกี้พี่น้อง
มาเอา นี่เอา
จ้ะ เอาใส่ตา ยุงเยอะ ยุงเยอะ จ้า
เบิ่งในกระตานำ
จ้า
คนหลาย คนหลาย
คนหลาย คนหลาย
ฟ้าว
ฟ้าว เห็ดออกไหมพี่น้อง มีแต่กี่หมู่นี่
ใช่นี่นี่
โอ้ เอา โอ้ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว อันนี้บ่งามปานใดดอกนี่ อันนี้บ่งามปานใดจ้า นี่อีกหมู่หนึ่ง นี่มาเอาเก็บให้แน่ตาแขก เออ <laughs> ข้อยอยากพ้อคักลาก
ถ่ายเอฟซีนี่
อู้ พี่ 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 อีกคนนี้แขก นี่ นี่ อ่ะ เอฟซี เอฟซีมานำกันก็ได้คนละตาแหละพี่น้อง
ถ่ายเอฟซีนี่
จ้า พี่น้อง เฮาก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้ว ยอดไลค์ยอดหมานของเฮามื้อนี้ก็หมานคักอยู่จ้า เห็ด มีแต่งามๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า